เบิ่งนำกันครับ ว่าเพิ่นเจาะแบบใดครับเพิ่นเจาะเพิ่นว่าน้ำไม้ไผ่นี่ไง กินได้นำกันมากนะครับ เพิ่นว่าอยู่นี่ขวดหนึ่ง เดี๋ยวขวดหนึ่งท่านได้เก็บนะครับ อ๋อเจาะแบบนี้นะครับ เจาะลำไม้ไผ่นะครับ เพื่อกินน้ำ ได้สูตรมาจากพระธุดงค์นะครับ โอ้ พระอาจารย์เพิ่นบอกว่า สามารถได้เทละขวด นะครับเนี่ยรอยเจาะนะครับ นี่รอยเจาะ นี่ก็รอยเจาะครับ น้ำจากลำไม้ไผ่นะครับ เขาบ่ฮู้ว่าลำไม้ไผ่มันก็สามารถให้น้ำได้คือกัน เพิ่นว่าสูตรจากพระธุดงค์พระธุดงค์นี่สิ กินน้ำน้ำต้นไม้นะครับ โอ้รอยเจาะหลายครับนี่ แสดงว่าเพิ่นสิล้องไว้ ตลอดนะครับ นี่ครับรอยเจาะ เจาะเราสิใส่สายยางนะครับขวดธรรมดานี่ เจาะรูตรงนี้นะครับตรงฝา แล้วก็สายยางเสียบลงไป โอ้น้ำได้ ได้หลายแล้วครับเกือบเต็มแล้วเพิ่นว่ามีขวดหนึ่งท่านได้เต็ม เพิ่นเลยบอกมาเบิ่งนะครับ เพิ่นได้บ่กินน้ำน้ำบ่อน้ำ เอ่อ น้ำกรองน้ำหยังที่เฮาเฮ็ดเพิ่นบ่กินนะครับ เพิ่นบ่ฉัน ขอโทษครับ นี่ครับเพิ่นสิเจาะนะครับ เจาะที่ลำไผ่ เจาะที่ลำไผ่นะ โอ้เพิ่นบอกว่าเจาะต้องเจาะให้เฉียงขึ้นข้างบนนะครับเจาะตรง ตรงคอมันนะครับ ตรงป้องมันนะครับเนี่ย นี่ครับ มันต้องบกลวงนะครับ มันถึงจะไม่กลวง เจาะแล้วก็จะได้น้ำ ท่านบอกว่า เริ่ม ใส่สายยางเข้าไป ช่วงสามทุ่ม ช่วงดึกๆนะครับพอถึงเช้า ก็จะมีน้ำเต็มขวดอย่างนี้ น้ำจะไหลมาเรื่อยๆนะครับ เกิดความรู้ใหม่นะครับ จากพระธุดงค์ การหาน้ำจากต้นไม้นะครับ ไผ่ของเราธรรมดานะครับ ไผ่ธรรมดาเราเนี้ยสามารถให้น้ำเราได้นะครับ ถ้ามีสิบขวดก็จะอยู่ได้เลยครับ ไม่ต้องพกพาน้ำไปที่ไหนก็ได้ ไปค้างคืนค้างแรมที่ไหนก็ได้ นี่ครับวิธีการเจาะเจาะแบบนี้นะครับ นะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ พอดีแอดมาคุยกับท่านท่านก็เอาน้ำมาให้ดื่มนะครับ ท่านบอกเป็นน้ำไม้ไผ่ น้ำจากลำไม้ไผ่นี่ครับเป็นรอยเจาะอย่างนี้ ท่านบอกเก็บตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ นี่เหลืออีกขวดหนึ่งยังไม่เก็บนะครับเพราะว่ายังไม่เต็มท่านบอกว่าจะให้เต็ม นี่เป็นเคล็ดลับใหม่นะครับ สำหรับคนที่เดิน ป่านะครับ ต้นไม้สามารถมีน้ำให้เรา ได้ดื่มได้กินได้ ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ เราสามารถหาน้ำจากต้นไม้ได้นะครับ นี่ถ้าท่านเดินทางไกล นะครับพักแรม ค้างคืนที่ไหนนะครับ ถ้ามีไผ่นะครับท่านสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ ไผ่ธรรมดาท่านบอกไผ่ธรรมดาได้หมดทุกไผ่นะครับ ในไผ่ก็จะมีน้ำให้นะครับ นี่ท่านทำกิน ทำฉันเองนะครับ แต่ที่ท่านทำนี่ท่านจะ ตรงโคนรอบๆนะครับ ที่วัดของท่านท่านก็จะ ใช้นะครับ ใช้ สายยางนะครับต่อเอาแล้วเอาน้ำมาลดนะครับเพื่อไม่ให้ไผ่มันหมดน้ำนะครับ ท่านจะทำคันคูรอบแล้วก็เติมน้ำไว้ และตอนกลางคืนไผ่ก็จะตอนกลางคืนกลางวันนะครับไผ่ก็จะดูดน้ำขึ้นไป ที่ลำต้น พอดูดขึ้นไปที่ลำต้นแล้วก็จะคายน้ำออกมา ตามรูนี้นะครับ ก็จะได้น้ำสะอาดบริสุทธิ์ผ่านการกลั่นกรอง จากไผ่นะครับ ไผ่ธรรมดาเรานี่นะครับ นี่เป็นเกร็ดความรู้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเอสจะลองไปชิมดูนะครับ เดี๋ยวท่านบอกให้เก็บไปด้วย เดี๋ยวจะเก็บไปด้วยนะครับ จะใสบริสุทธิ์เลยนะครับใสบริสุทธิ์เลย อ๋อ ถ้ามีไผ่หนึ่งกอไม่ต้องซื้อน้ำนะครับจะอยู่คนเดียว สามารถทำได้อ๋อนี่ขวด ขวดท่าน ใช้ขวดนะครับ นี่รอยเจาะ เต็มไปเลยนะครับ นี่เป็นรอยเจาะเต็มไปหมดเลย นะครับ มีเกือบทุกลำนะครับลำไม้ไผ่ จะมีรอยเจาะ ศาสตร์ความรู้ใหม่เกรดความรู้ใหม่นะครับ ลองทำดูนะครับ เจาะรูให้เฉียงขึ้นไปข้างบนหน่อยนะครับ ตรงปล้องนะครับ นี่ครับ เจาะแบบนี้นะครับ เราก็จะได้น้ำจากไม้ไผ่นะครับ ไว้กินเป็นน้ำสะอาดท่านบอกว่าเป็นน้ำสะอาดนะครับ ผ่านการกลั่นกรอง ไม่มีสารอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านบอกงั้น ลองทำกินดูนะครับเราก็ลองทำกินดู เดี๋ยวจะไปนั่งคุยกับท่านนะครับ แสดงว่ามีผู้เฮ็ดมาหลายแล้วเนาะเนี่ยครับ
เกิดเป็นจากพระธุดงค์อยู่ในมันมันนี่มันก็ได้ไปเฮ็ดอันนั้นนี่มาเขาเจ้าเฮ็ดมากเลยออกมาก็น้ำมันนี่นะอยู่พาอยู่วัดป่านมันนี่นะ
อ๋อ
ถามมันปวดขาว่าเป็นโรค เก่าว่าก็เลยไปถามเพิ่นมันเลย ให้ว่าอาจารย์คือบ่ร้องจอเป็นไผกินน้องเลยเอาจอกินมัน
กินได้กินโดนแล้วครับเนี่ย
ว่ามันบ่หลายแล้วบ่เป็นสิบหรอก
<laughs>
สิบขวดมันกินมื้อละสองขวดเนาะ
อืม มันที่เป็นยาดีเนาะ
อ๋อเป็น
เพราะว่ามันพัน พันกันกันกองของต้นไม้นะ ภายในต้นไม้มันต้องมีตัวยานะ <laughs> ลองเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อลองทำดูนะครับ ท่านจะได้น้ำดื่มบริสุทธิ์ เหมือนกับน้ำมะพร้าวนะครับ โดยธรรมชาติ ไม่น่าจะมีสารพิษไม่น่าจะมี สิ่งเจือปนอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่ก็ไม่รู้นะครับว่า ถูกหลักอนามัยหรือเปล่าแต่ทำได้ทำกินได้พระธุดงค์ท่านก็ฉันแบบนี้ เวลาท่านไปธุดงค์นะครับ พี่น้องลองทำ แล้วก็ลองดื่มดูนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับ เป็นน้ำปกติธรรมดาเหมือนกับน้ำประปานะครับ เหมือนกับน้ำดื่มที่ ทางบริษัทห้างร้านเขามาทำจำหน่ายนะครับรสชาติ เป็นเดิมๆนะครับ ไม่มีการปรุงแต่ง ลองทำลองทำดื่มดูนะครับ เป็นน้ำที่ถูกที่ผ่านการกลั่นกรองแบบ สุดยอดเลยครับ อร่อยครับอร่อย